สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้ะนายพงษ์ระพีศรีสุริยศักดิ์
ผมนั่งได้ยังครับคุณครู
อ๋อจะมาถึงแล้วจะนั่งเลยอย่างนั้นอ่ะเชิญนั่งจ้ะ
ขอบคุณครับ
เป็นอะไรนะ
ลมมันเย็นครับ คุณครู ผมมามีเรื่องเครียดน่ะ
เป็นอะไรอีกล่ะนายนี่ปัญหาเยอะจริงๆเลย
ก็ผมอะไปอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนมาแล้วก็ไปดูประวัติของคนที่เขาเป็นนักลงทุนที่เขาเรียกว่าแบบเป็นต้น
เออ
ต้นต้นแบบอะผมดูมาหมดทุกคนเลย
อืม
แต่ว่าพอผมอยากจะมาเริ่มลงทุนเองอะผมกลัวว่าผมจะทำไม่ได้แล้วก็ทำไม่สำเร็จแต่สิคุณครู
อ่ะ แหมปัญหานี้เนี่ยนะจริงๆแล้วไม่ได้เกิดกับเด็กชายพงษ์ระพีศรีสุริยศักดิ์อย่างเดียวนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าคนสมัยนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ชอบไปอ่านหนังสืออยากไปก๊อปปี้เส้นทางการลงทุนของต้นแบบนักลงทุนเขาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วลืมไปหรือเปล่าว่าสภาพแวดล้อมของเราตอนนี้มันต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วเราจะก๊อปปี้เขามาทั้งดุ้นเลยเนี่ยมันก็คงจะประสบความสำเร็จยากอยู่แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องนำหลักคิดและแนววิธีคิดของเขามาประยุกต์ใช้กับการลงทุนของเราต่างหาก
แล้วผมจะทำได้ไหมอะคุณครู
ได้อยู่แล้วแหละเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพาทุกคนนั้นมาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันให้เกียรติครูนิดนึงนะคะ ให้เกียรติครูนิดนึงโอเคไหมคะ
ก็มันคันจมูกอะคุณครู
ไม่มีมารยาทแบบนี้เดี๋ยวตีเลยโอเคพร้อมไหมที่จะเริ่มเรียนในวันนี้กัน
โอ้ย ผมอะพร้อมแต่ว่า
อ่ะ
ผมไม่เห็นมีเพื่อนร่วมห้องผมสักคนทำไมครูใช้คำว่าทุกคนนะครับ
ไม่เป็นไรยังไงยังไงเธอก็มีเพื่อนอยู่ทางบ้านนี่ไงคะ นี่แล้วเธอรู้ไหมว่าที่เธอไปอ่านมาเนี่ยประวัติของคุณปู่วอร์เรนนั้นให้อะไรกับเธอบ้างเธอได้อะไรมาบ้างไหนเธอลองบอกให้ครูฟังสิ
หูยคุณครู ผมนะรู้เยอะแยะเลย ว่าคุณปู่วอร์เรนเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วก็ทำในสิ่งที่เขาชอบเขารู้เขาเข้าใจสุดท้ายเนี่ยก็เลยประสบความสำเร็จ
อืม โอ้ตายตายตายเธอนี่ฉลาดเกินที่ครูคาดไว้เยอะเลยนะเนี่ยถูกต้องที่สุดเลยสิ่งหนึ่งที่คุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นั้นมีเนี่ยนะก็คือเขาเรียกว่ามี passion
Passion Fruit น้ำผลน้ำเสาวรสน้ำผลไม้เหรอครับคุณครู
เอา passion เฉยๆไหมนะเอา passion เฉยๆก็พอ passion ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะก็คือความมีความมุ่งมั่นตั้งใจมุมานะในสิ่งที่ชอบแล้วก็สุดท้ายก็สามารถทำได้สำเร็จเธอรู้ไหมว่าคุณปู่วอร์เรนเนี่ยนะวันๆเขาทำอะไรกันบ้างเขาเนี่ยอ่านงบการเงินของบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยย้อนหลังเป็นสิบปีเลยนะแล้วก็ไม่ได้อ่านแค่บริษัทเดียวด้วยนอกจากนั้นเนี่ยนะรู้ไหมว่าแม้กระทั่งเวลาเขาไปฮันนีมูนกับ darling ของเขาเนี่ยนะเขายังพกหนังสือ The Intelligent Investor ที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาเนี่ยไปอ่านด้วยเลยนะ
แล้วเขาไปฮันนีมูนที่ไหนครับคุณครูแล้วเขาทำอะไรกันบ้างระหว่างฮันนีมูนครับคุณครูด้วยแล้วเขาอยู่กันสองคนน่ะเขามีแบบตึ๊กตักตึ๊กตักอย่างงี้บ้างครับครับคุณครู
เกินเด็กไปไหมนะอันนี้น่าจะเกินเด็กไปนิดนึงเธออยากรู้เรื่องของการลงทุนในบางครั้งเรื่องอื่นๆเธอก็มองข้ามเขาไปบ้างก็ได้
โอ้ยก็ผมอยากรู้เรื่องส่วนตัวเขาด้วยนี่ครับคุณครู
เข้าใจไหม มารู้อย่างอื่นดีกว่า นอกจากนั้นเนี่ยนะสิ่งที่เธอควรจะรู้ก็คือนอกจากวอร์เรน บัฟเฟตนั้นจะมี passion ที่ดีต่อการลงทุนแล้วเนี่ยเขายังรู้วิธีการต่อยอดสร้างความมั่งคั่งได้ด้วย
ต่อยอดสร้างความมั่งคั่ง
ใช่แล้ว
เขาเป็นนางสาวไทยเหรอครับคุณครู
เออนั่นมันคือแบบเออมีคุณค่าอย่างยั่งยืนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมเห็นเขาชอบพูดอย่างเงี้ยคุณค่ามั่งคั่งยั่งยืนอะไรสักอย่างอ่ะคุณครู
คะ อ่ะ เออจริงๆก็ใกล้เคียงอะนะคะแต่ว่าคุณปู่วอร์เรนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาหมายความว่าเขาเนี่ยเอาเงินที่ได้ซึ่งเป็นผลกำไรใช่ไหมกำไรจากการลงทุนมีกี่อย่างที่ครูสอนไปจำได้ไหมมีสองทางใช่ไหมมีปัน
ปันปัญญาจาริยาโหตุ
ดิฉันอยากจะคว้างขอเก็บไม้เรียวก่อน ปันอะไร
ปันปัน ปันผล
ถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือส่วนแรกและอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเพิ่มจากราคาหรือที่เรียกว่า capital
เกณฑ์
เก่งมากๆเลยนะคะซึ่งสองส่วนนี้เนี่ยพอได้มาแล้วคุณปู่วาเรนเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่เฉยๆหรือเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเพราะเขาเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปลงทุนต่อยอดในธุรกิจอื่นๆที่น่าสนใจแล้วก็ทำเป็นวงจรอย่างนี้เรื่อยไปทำให้ความมั่งคั่งของเขาเนี่ยนะคะพอกพูนพอกทวีทวีไปเรื่อยๆแล้วก็รวยประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน
โอ้โหฟังครูพูดอย่างเงี้ยครูดูฉลาดขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยผมนะไม่เคยคิดเลยอะว่าผู้หญิงที่ไม่สวยอะก็ฉลาดได้เหมือนกัน หุยคุณครูครับที่คุณครูพูดมาเมื่อสักครู่เนี้ยจริงๆแล้วอะผมก็เข้าใจหมดแล้วนะครับ
อ่ะแล้วทำไมถึงไม่รวยสักทีล่ะเห็นว่าบ่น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 อย่างนี้อยู่นานแล้วนะ
คุณครูก็ดูสิว่าผมยังเด็กอยู่เลยผมจะมีทุนเยอะทุนแยะทุนหนาไปลงทุนได้ยังไงเล่า
อ่า แต่ดิฉันก็เห็นเธอเนี่ยนะไปทำงานพิเศษทำงานงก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 ยังไม่มีทุนอีกเหรอ
คุณครูก็เวลาผมไถนาเอ้ยไม่ใช่เวลาผมอะทำนาช่วยที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ
อ่า
ผมอะก็ต้องเอาเงินอะไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพิ่มเครื่องประดับที่เป็นฐานะทางสังคมมันเป็นไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ของเด็กสมัยนี้ที่มีทั้ง iPhone iPad บี บี พวกนี้เนี่ยนะและแถมครูเห็นนะว่าเธอเนี่ยนะพงษ์ระพีศรีสุริยศักดิ์ชอบไปกินสตาร์บัคเวลากลางวันกินทุกวางวันเลยแก้วละร้อยกว่าบาทกินไปทำไม
คุณครูครับ ไม่อย่างนั้นแล้วจะให้ผมทำยังไงครับกลับไปยุคหินเหรอครับต้องไปใช้แบบสามสามหนึ่งศูนย์แทนที่จะกินสตาร์บัคผมต้องไปกินน้ำหมักป้าเชงอย่างเงี้ยเหรอครับ
อันนั้นมันก็ไม่ใช่ฉันหมายความว่าเธอหามาได้ใช่ไหมถ้าเธออยากจะสร้างความมั่งคั่งจริงๆเนี่ยนะในพงษ์ระพีเธอเนี่ยจะต้อง
ช่วยเรียกชื่อผมให้ถูกต้องด้วย
เธอชื่ออะไร
พงษ์ระพีศรีสุริยศักดิ์ครับ
อ๋อเธอต้อง <laughs> อ๋อนั่นไม่ใช่นามสกุลเธอ
ไม่ใช่นั่นคือชื่ออย่างเดียว
โอเค ดิฉันขอเรียกชื่อเล่นเฉยๆก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอเคนายพงษ์ระพีศรีสุริยศักดิ์ฉันจะบอกให้เธอฟังนะว่าถ้าเธออยากสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนเนี่ยเธอต้องใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้เข้าใจไหมแล้วเงินที่เหลือเนี่ยเธอจะได้เอาไปลงทุนได้อะไรที่มันไม่จำเป็นแบบนี้เนี่ยนะก็ควรที่จะตัดมันออกไปบ้างอย่างเช่นกาแฟสตาร์บัคกินทุกวันมันได้อะไรใช่ไหมก็ไปกินน้ำหมักป้าเชงเพื่อเพิ่มสุขภาพบ้างกินเจ๊กิมหวยข้างออฟฟิศเราบ้างแค่นี้เองแล้วเธอก็จะมีเงินเหลือก้อนหนึ่งเอาไปลงทุนไง
เออคุณครูครับ calm down calm down
อะไรลงไปข้างล่างเหรอ
ใจเย็น ใจเย็นๆคุณครูประชดอะไรปะเนี่ย
อ๋อโอเค ก็ไม่ไม่เข้าใจกับการใช้เงินของเด็กสมัยนี้เท่านั้นเองแต่เอาเป็นว่าเอาเถอะจริงๆแล้วเนี่ยนะนั่นคือวิถีการใช้ชีวิตของต้นแบบนักลงทุนอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างสมถะมาตลอดและที่สำคัญอีกหนึ่งแนวทางสำคัญที่ฉันอยากจะให้เธอได้เรียนรู้ไว้ก็คือเขาเนี่ยบอกตัวเองว่าเขาไม่ใช่นักวิเคราะห์หุ้นแต่เขาเป็นนักวิเคราะห์ธุรกิจ การวิเคราะห์ธุรกิจได้ดีเนี่ยนะคะทุกคนต้องฟังให้ดีเลยนะเราจะต้องเข้าใจธุรกิจนั้นอย่างลึกซึ้งนั่นหมายความว่าการเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้งได้นั้นจะทำให้เราหามูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้นๆได้เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเวลาการลงทุนได้อย่างเหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่มูลค่าของธุรกิจนั้นเนี่ยต่ำกว่าราคาหุ้นในกระดานยิ่งต่ำกว่าเยอะเท่าไหร่เราก็จะมี margin of safety หรือสัดส่วนเพิ่มความปลอดภัยเยอะเท่านั้นเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
ดีมาก มามามาใกล้จะหมดคาบกันแล้วเรามาสรุปกันดีกว่าสำหรับหลักการลงทุนของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ว่านักลงทุนอย่างเราๆทุกคนเนี่ยจะสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างข้อแรกเลยดีกว่านะข้อแรกเขาบอกว่าให้ลงทุนแบบเข้าใจในกิจการโดยแท้จริง
อืมอันนี้เนี่ยก็หมายความว่าเราเนี่ยต้องรู้ว่าเราทำธุรกิจอะไร และคู่แข่งเนี่ยเป็นใครทำธุรกิจเป็นแบบไหนมีโอกาสได้เปรียบเสียเปรียบแค่ไหนสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร
อืม ถูก ถูกต้องที่สุดเลยค่ะซึ่งจะเห็นได้จากประวัติของคุณปู่วอร์เรนเนี่ยนะเขามักจะลงทุนในกิจการที่เขาเคยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็น Washington Post หรือว่าโคคาโคล่านั่นเองเห็นไหมนั่นคือข้อแรกข้อที่สองคุณปู่วอร์เรนนั้นย้ำนักย้ำหนากับนักลงทุนทุกคนค่ะว่าให้ลงทุนในสินค้าและบริการไม่ใช่ตลาดหุ้น
โดยจะต้องเน้นเรื่องของราคาด้วยใช่ไหมคุณครู
ถูกต้องแล้วการที่เราจะรู้ว่าราคานั้นเหมาะสมหรือไม่เราก็ต้องเข้าใจก่อนใช่ไหมว่าอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนให้กิจการนั้นเติบโตถึงจะนำมาคิดเป็นการประเมินหามูลค่าหุ้นที่เหมาะสมและเปรียบเทียบกับราคาในกระดานได้
ราคาจะได้ต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐาน
อ่าถูกต้องแล้วแหละและนี่ก็คือจะทำให้ความมั่งคั่งของ วี ไอ นั้นเติบโตโดยแท้จริงและข้อสุดท้ายนะคะทุกคนครูจะบอกว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาเน้นการถือระยะยาวเดิมพันน้อยๆแต่เดิมพันหนักๆและถือระยะยาวนั่นหมายความว่าเขาต้องมีความมั่นใจในการลงทุนครั้งนั้นๆจริงๆ
คุณครูคุณครูสรุปสั้นๆหน่อยได้ไหมครับผมจะได้จดได้
อืม นี่เธอจดเหรอ ฉันไม่เห็นเธอจดเลยนะ
ผมจดนี่ด้วย iPhone
เอาโอเคมางั้นเรามาท่องกันนะคะข้อที่หนึ่งคือลงทุนโดยเข้าใจธุรกิจแท้จริง
ลงทุนโดยเข้าใจธุรกิจแท้จริง
ข้อแรกนะข้อที่สองก็คือลงทุนในสินค้าและบริการไม่ใช่ตลาดหุ้น
ข้อที่สองก็คือลงทุนในสินค้าและบริการไม่ใช่อะไรนะคุณครู
ตลาดหุ้นค่ะ
ไม่ใช่ตลาดหุ้น
และข้อที่สามก็คือซื้อเพื่อถือระยะยาวเดิมพันน้อยๆนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าอย่าลงแบบกระจายแบบซื้อทียี่สิบตัวอย่างนี้
คุณครูผมจะจดเอาสั้นๆ
อ๋อเหรอ โอเค ขอโทษนะคืออย่างนี้จะบอกว่าเดิมพันน้อยๆแต่เดิมพันหนักและถือให้ยาวถ้ามั่นใจว่าดีจริง
ลงทุนระยะยาวแล้วก็เน้นลงทุนแบบหนักแน่น ใช่ไหม
ดูผิดนะเอาใหม่เอางี้ซื้อเพื่อถือระยะยาวแล้วระยะเวลาต้องยาวจริงๆ
ลงทุนระยะยาวเน้นยาวจริงๆ
เก่งมากนี่แหละที่ครูปราบปลื้มกับเธอจริงๆพงษ์ระพีศรีสุริยศักดิ์
หมดเวลาแล้วกลับแล้วครับคุณครูสวัสดีครับ